สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Picky Pick Heart Channel ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะมาทำนายดวงความรักให้กับราศีธนูค่ะ ประจำปักแรกของเดือนสิงหาคมนะคะสำหรับราศีธนูก็คือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมสำหรับวันที่ที่บอกไปค่ะ จะเป็นการแบ่งตามหลักของโหราศาสตร์ตะวันตก ซึ่งจะไม่เหมือนกับของไทยนะคะ และคุณสามารถเข้าไปเช็ครายละเอียดเกี่ยวกับราศีของคุณก่อนได้ที่ใต้คลิปนี้เลยค่ะ การอ่านไพ่จะเป็นการอ่านแบบโดยรวมแบบทั่วไปนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงหรือเป็นรายบุคคล เรื่องราวสามารถสลับกันได้ค่ะ ลัคนาราศีก็สามารถดูได้เช่นกันนะคะ เปิดไพ่พลังงาน Energy หลักของคุณเลยนะคะ สี่คทานะคะ หมายถึงความรักที่มั่นคงนั่นเองอะค่ะ คู่รักนะคะ ราศีธนูบางท่านอาจจะมีการแบบแต่งงานกันนะคะ ใช้ชีวิตแบบสมถะแบบนี้ค่ะ หรือบางท่านก็เจอคู่รักแล้วนะคะ คนนี้แหละที่จะเป็นพ่อเป็นแม่ของลูก คนนี้แหละที่ตามหามาเนิ่นนานแบบนี้ก็ได้นะคะพลังงานของคู่รักนะคะในอดีตที่ผ่านมานะคะ มันมีความรักที่เหมือนไม่ลงตัว ใครคนหนึ่งยังเลือกไม่ได้ ตัดสินใจไม่ถูกนะคะ คุณอาจจะไปตกหลุมรักคนที่เขาเคยผ่านการมีครอบครัวแล้ว แล้วก็ยังไม่ได้หย่าขาดจากกันไหมนะคะ เรื่องราวเหล่านี้นะคะ สามารถสลับกันได้นะเป็นความรักที่ต้องเลือกและตัดสินใจอะค่ะ พอใครคนนึงเลือกไม่ได้และตัดสินใจไม่ได้ รู้แล้วเรารู้สึกว่าต่อให้รักเขาแค่ไหนก็ตาม จำเป็นจะต้องถอยออกมาค่ะ คือเราไม่ยอมอะ ไม่ยอมอยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนนะคะเป็นความผูกพันที่ไม่ได้ราบเรียบนะคะชีวิตไม่ได้ความรักอะค่ะ ไม่ได้ราบรื่นนะ เหมือนการเริ่มต้นที่ยากลำบากอะค่ะ ใครคนหนึ่งก็ยังบริหารเสน่ห์แบบที่ไปไปกลับๆนะคะ หลายๆครั้งที่คุณอยากจะตัดใจอะค่ะ แม่หมอมองว่ายังตัดใจจากเขาคนนี้ไม่ได้นะคะ มีการเริ่มต้นใหม่หลายครั้ง เรียกร้องหลายครั้ง บางครั้งผู้ใหญ่ก็อาจจะไม่เห็นด้วยก็ได้นะคะ คนรอบข้างของคุณพยายามที่จะพูดให้คุณคิดและตัดสินใจ ถึงความเปลี่ยนแปลงให้คุณแบบมีสติมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ แต่แม่หมอมองว่ามีผู้ใหญ่เข้ามาไกล่เกลี่ยแหละในความสัมพันธ์ที่จะอยากจะให้เราแบบเริ่มต้นใหม่นะคะ มันมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นที่คนสองคนจะต้อง บาลานซ์หรือว่าหาทางออกร่วมกันนะคะ เห็นไหม เห็นคนนึงจับเหรียญเอาไว้ อีกคนก็จับเหรียญเหมือนกัน ซึ่งตรงกลางคือเทพของความเปลี่ยนแปลงนั่นเองอะค่ะ ซึ่งการเริ่มต้นใหม่แม่หมอไม่รู้เหมือนกันว่าอาจจะเป็นการที่เราเรียกร้องในสิทธิหรือความชัดเจนก็ได้ หรือไม่ก็อาจจะมีคนกลางช่วยเข้ามาไกล่เกลี่ยในความสัมพันธ์ในการที่จะเริ่มต้นใหม่ครั้งนี้ก็ได้นะคะ บางท่านผู้ใหญ่อาจจะเริ่มไม่เห็นด้วยด้วยแล้วนะคะ เพราะว่าอีกคนนึงเหมือนยังกักความสัมพันธ์เอาไว้อยู่ยังไม่เคลียร์ตัวเองแบบนี้ค่ะ ทีนี้มาดูฝั่งของเขากันบ้างนะคะ คนที่ราศีธนูรักและคิดถึงค่ะ คุณรู้สึกอย่างไรกับความสัมพันธ์ครั้งนี้คะเรื่องราวสามารถสลับกันได้นะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่เขาจะต้องเลือกและตัดสินใจอะ มันเป็นอะไรที่ตัดสินใจยากลำบากอะค่ะ ปล่อยมือจากอะไรก็ไม่ได้ ยอมรับความจริงก็ไม่ได้ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ และไม่มีทางออกให้กับความสัมพันธ์ แต่ก็ไม่อยากปล่อยมือค่ะ ความสัมพันธ์ที่มีแต่ปัญหานะคะ แต่เขาก็ตัดสินใจไม่ได้อยู่ดีอะค่ะ ไม่ยอมปล่อยใครไปเลยนะคะ ปัญหาก็ยังไม่ได้แก้ไข เลือกไม่ได้ตัดสินใจไม่ถูกอะค่ะมีการเริ่มต้นใหม่หลายครั้งนะคะ ขัดแย้งกันก็หลายครั้งเหมือนกัน แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามอะค่ะ ก็ยังอยากที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ครั้งนี้เอาไว้อยู่นะคะ การไม่พูดไม่คุยกันเนี่ย เหมือนตัวใกล้แต่แต่อยู่เหมือนไกลกันอย่างเงี้ยนะคะ หรือไม่เราก็อาจจะอยู่ไกลกันมากๆเลยก็ได้ ความยากลำบากเกิดขึ้นนั่นเองอะนะคะ หลายๆอย่างที่มันจบลงแบบกระทันหันไม่ได้ทันตั้งตัวตั้งใจ ตัวไกลแต่ใจคิดถึงความสัมพันธ์ยังคงเดิมนะคะ แม่หมอมองแบบนั้นนะคะ เขายังต้องการที่อยากจะมีคุณอยู่ขอโอกาสนะคะ ยังไม่พร้อมที่จะ เปลี่ยนใจหรือว่าตัดใจจากคุณนะคะ ตอนนี้เขาต้องการ ความสงบสุขกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทีนี้มาดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ใน ปักแรกของเดือนสิงหาคมนี้กันค่ะว่า ความสัมพันธ์ของราศีธนูกับคนรักจะเป็นอย่างไรต่อไปคะ สิ่งที่รับรู้มานะคะ ทำให้ไม่สบายใจเลยทำให้คิดมากนะคะ แต่ก็เลือกไม่ได้ตัดสินใจไม่ถูก มีใครคนนึงอะค่ะที่นอนเจ็บจมกองเลือดอยู่เลยนะคะ ความคิด ที่เริ่มไม่เหมือนเดิมนะคะ คิดมาก แต่ก็ ตัดใจยังไม่ได้นะคะ เลือกไม่ได้นะ ใครที่มีความลับปิดบังอยู่นะคะ ในปักนี้ความลับนั้นน่ะจะเปิดเผย จะถูกเปิดเผยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ซับซ้อน แต่ถ้าไม่ซับซ้อนแม่หมอรู้สึกว่าความรู้สึกของคุณสองคนซับซ้อนนะคะ แต่ก็ตัดใจจากกันไม่ได้ ปัญหาก็ไม่เคลียร์ค่ะ มันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากและอึดอัดใจมากๆเลยนะคะ ในการที่จะแก้ปัญหาครั้งนี้ค่ะ ขอข้อความจากคนรักของราศีธนูหน่อยค่ะ เขาเห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวคุณ และเขาก็ไม่อยากจะปล่อยคุณไปอะค่ะ คุณเป็นคนพิเศษของเขานะ และเขาก็หึงหวงคุณด้วย เขาเห็นสิ่งเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น แล้วเขาก็ไม่พอใจอะค่ะ เขาจะไม่ปล่อยคุณไปนะคะ ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์จะไม่เหมือนเดิมก็ตาม ราศีธนูมีอะไรอยากจะบอกคนรักบ้างคะ คุณทุ่มเทนะคะ เวลาให้กับ เพื่อนผู้ร่วมงานนะคะ หน้าที่การงานต่างคนต่างอยู่เก็บความรู้สึกมากๆเลยนะคะ พยายามที่จะ ทำเป็นไม่สนใจนะคะ ทำเป็น ประชดประชันก็ได้นะ เหมือนกับมีความสุขอย่างเงี้ยค่ะ มีคนนั้นคนนี้เข้ามาเหมือนที่เขาเห็นอยู่อะนะคะ เหมือนพยายามทำให้เขาหึงหวงแบบนี้ไหมนะ หรือไม่ก็ตั้งใจที่จะไม่ไม่แคร์เขาเลยแบบนี้ค่ะ ต่างคนต่างเจ็บนะคะ เหมือนเจ็บแล้วเอาคืนด้วย แต่ก็ยังรักกันอยู่อะค่ะ แม่หมอรู้สึกว่า เรายังรักและผูกพันกันอยู่ แต่ว่าหลายๆอย่างทำให้เราจะต้องแบบ เหมือนไม่แคร์ค่ะ ขอไพ่แนะนำให้กับราศีธนูหน่อยนะคะ จะเกิดความเปลี่ยนแปลงอะค่ะ เป็นช่วงเวลาที่ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ หรือไม่ก็คนรักก็มีเสน่ห์ก็ได้นะคะ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามอะ มันเป็นช่วงอารมณ์ของความเปลี่ยนแปลงที่ เราตัดใจจากกันยังไม่ได้ค่ะ เป็นเดวิลอะนะคะ จะมีการกลับมาคืนดีกันอยู่ดีอะค่ะ ยังไงก็ยัง ตัดใจจากกันไม่ได้นะคะ แต่เป็นความสัมพันธ์ที่อึดอัดนะคะ การให้โอกาส อยู่บนความไม่สบายใจหรือว่าไม่รู้ทิศทางของความสัมพันธ์ว่ามันจะจบลงไปในทิศทางไหนนะคะ คนมีคู่ระมัดระวังการปันใจให้กับคนอื่นนะคะ แต่ถ้าหากว่าคุณไปตกหลุมรัก คนที่เขามีเสน่ห์หรือว่ามีเจ้าของอยู่แล้วยังไม่เคลียร์ ความสัมพันธ์ที่ชัดเจนแม่หมอมองว่า ต่อให้คุณพยายามตัดใจก็ยังตัดใจไม่ได้อยู่ดีอะค่ะ เดวิลขึ้นมานะคะ เป็นเป็นบ่วงโซ่ที่เราจะต้อง ยังอยู่ด้วยกันอยู่อะค่ะ มันเป็นทั้งสุขและทุกข์อยู่ตรงนี้นะคะ ต้องอดทนอยู่แบบนี้ค่ะนะคะ ทั้งรักทั้งเจ็บ ไพ่บอกว่า ลองให้โอกาส ลองให้โอกาสเขาแล้วก็อย่าลืมให้โอกาสตัวเองนะคะ ที่จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ต่างๆร่วมกันนะคะ การกลับมารักตัวเองนะคะ รักเขาก็อย่าอย่าลืมกลับมารักตัวเองด้วย แล้วก็อยู่บนพื้นฐานของความจริงนะ เป็นกำลังใจให้กับราศีธนูทุกท่านเลยนะคะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ